Isuzu D-Max โฉมใหม่ล่าสุดเข้ามาแล้วนะคะลูกค้ากับคันนี้เลยนะครับคันนี้เป็นรถปี2023-2024จุดปี 2023, ดป 2024, นะครับอุมอยากจะบอกว่าคันนี้เพิ่งออกจากศูนย์อี s u z u ได้เพียงแค่2เดือนเท่านั้นเองนะครับคันนี้รถเลขใหม่เพียงแค่2,000 20, 0เท่านั้นนะค,ลคะ,ะลูกค้าสาวลูกค้าท่าไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเป็นในส่วนตัวกระบะนะครับ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ ใหม่ๆนะครับเพิ่งออกจากสูตรนะครับแนะนําเลยนะครับคันนี้ออกใหม่ป้ายแดงประมาณล้านสองเลยวันนี้ราคาเหลือไม่ถึงล้านนะครับแล้วก็ในส่วนตัวท้ายคลิปอมมีในส่วนตัวโปรโมชั่นเด็ดๆรอลูกค้าอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลูกค้าเดี๋ยวอมจะพามาชมรีวิวนะครับแบบละเอียดยิบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็ที่สาคัญคันนี้เป็นสีใหม่ด้วยนะครับน้องจะเป็นสีเทาแลมโบนะครับลูกค้าเดี๋ยวอมจะพามาชมนะครับ รอบคันเลยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันในส่วนตัวกระจังด้านหน้ากันก่อนนะครลูกค้าตัวกระจังด้านหน้านะคะลูกค้าจะเป็นกระจังสีดํานะครับตัดกับตัวสีเทาโครเมียมนะครับมาพร้อมกับโลโก้ e-susu แบบนี้เลยนะครับสีเทาโครเมียมเช่นเดียวกันในส่วนตัวไฟด้านหน้านะคะลูกค้าได้เป็นไฟแบบไฮโดรเจนนะครับมาพร้อมกับเดทารมลันนิ่งไลท์เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้านะครับ ไฟตัดหมอกนะครับมีมาให้ด้วยนะครับคันนี้ไม่ว่าจะขับขี่นะครับกลางวันกลางคืนหายห่วงแน่นอนนะครับแล้วก็คันนี้มีในส่วนต่อกล้องรอบคันให้ด้วยล้อแม็กนะคะลูกค้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะคบเป็นสีเทาโครเมียมตัดกับสีดําแบบนี้เลยกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้านะครับเป็นโทนสีนะครับดำนะครับตัดกับตัวสีรถสีเทาแลมโบ เดี๋ยวพาชมด้านหลังกันบ้างนะคะลูกค้าว่านะครับได้อะไรกันบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวไฟนะครับท้ายรถนะครับหรือจะเป็นในส่วนตัวกระบะนะครับนี่เลยโอ้โหนะครับโหลดค่อนข้างที่จะใหม่นะคะลูกค้าเพราะว่าเพิ่งออกจากช็อปนะครับเพิ่งออกจากสูตรอีสูนะครับได้เพียงแค่2เดือนเท่านั้นเองนะครับลูกค้าใช้งานน้อยมากๆนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าอยากได้แบบใหม่ๆเลยนะครับทางร้านก็มีให้แล้วตอนนี้นะครับแล้วก็กันสาดนะครับมีมาให้ทั้ง4ด้านนะครับเดี๋ยวพาชมด้านในนะคะว่านะครับน้องให้อะไรกันบ้างด้านในนะครับนะครับในส่วนตัวนะครับด้านในนะครับตัว ปุ่มพู้สตาร์ทนะครับอันนี้ไม่ใช่สตาร์ทแบบกุญแจนะครับเป็นปุ่มพู้สตาร์ทมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอมจะตาร์ทให้ดูนะครับนี่เลยนี่นะครับ ข้างในนะคะลูกค้าตัวเบาะนะครับน้องจะได้เป็นเบาะหนังสีดําแบบนี้เลยแต่เข็บได้สีเทาเข้มนะคะลูกค้านะครับใหม่แค่ไหนนะคร <ma id> ับถุงพลาสติกด้านบนยังไม่เอาออกเลยนะคร <ma id> ับถุงหุ้มถุงหุ้มพลาสติกนะคร <ma id> ับนะครับอันนี้นะครับก็เป็นที่บังแดดนะครับมีมาให้ทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งข้างคนขับนะครับแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟด้านบนสามารถเปิดปิดได้นะครับแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นกล่องไว้เก็บแว่นตานะครับแว่นตากันแดดนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกระจกมองหลังนะครับลูกค้าคอนโซลด้านหน้านะครับจะเป็นโทนนะครับสีดำนะครับตัดกับสีเทานะครับแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวระบบแอร์นนะครับจะได้เป็นระบบแอร์อัตโนมัตินะครับลูกค้านะครับจะได้เป็นระบบแอร์อัตโนมัติเลยนะครับในส่วนของตัวปุ่มปรับปรับแอร์นะคบลูกค้าก็สามารถปรับได้นะครับตามความชอบ นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวที่ปรับพัดลมนะครับหรือจะเป็นในส่วนตัวที่ปรับอุณหภูมินะครับลูกค้าสามารถปรับได้ตามความใจชอบเลยเดี๋ยวพาชมในส่วนตัวหน้าจอนะครับลูกค้าหน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสแบบนี้เลยนะครับจะเป็นทัชสกรีนนะครับมีฟังก์ชันต่างๆมาให้นะครับเป็นฟังก์ชันแบบสัมผัสด้วยนะครับลูกค้าไม่ว่าลูกค้าจะฟังวิทยุนะครับแบบนี้นะครับหรือสามารถนะครับเชื่อมนะครับบูทฟูดฟังเพลงนะครับตามที่ลูกค้าชอบได้เลยนะครับ ตัวฟังก์ชันนะครับ function, ครบ,บคันเลยนะนะครับนี่เลยหรือว่าลูกค้าจะแบบว่าเชื่อมบลูทูธนะครับก็สามารถเชื่อมได้นะครับนี่ปุ่มเชื่อมบลูทูธนะครับ Android นะครับหรือ Apple CarP l a y นะครับก็สามารถเชื่อมได้ตามปกติเลยนะครับ ฟังชันค่อนข้างที่จะครบคันเลยนะครับเป็นหน้าจอแสดงผลมาให้ไปที่เรียบร้อยอย่างที่ผมแจ้งนะครับลูกค้าคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้เนาะนะครับขับขี่ง่ายมากๆเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าไม่ถนัดขับเกียร์ธรรมดานะครับก็แนะนําเลยนะครับด้านข้างนะครับหรือระหว่างนะครับคนขับกับผู้กับคกับข้างคนขับนะครับจะได้เป็นในส่วนตัวที่วางแก้วนะครับด้วยกัน2จุดเลยแล้วก็ตรงนี้นะครับที่เก็บสัมภาระนะครับลูกค้าสามารถจุของได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นเบรกมือนะคะลูกค้าเดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวพวงมาลัยกันบ้างพวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับลูกค้านะครับแล้วก็ในส่วนของตัวตรงกลางนี้จะเป็นโลโก้นะครับอีซูซ u นะครับสีเทาโครเมียมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับมีมาให้ครบคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการโรเข้าโรออกนะครับหรือจะเป็นระบบสั่งการได้เสียงเนาะนะครับด้านข้างฝั่งนี้ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆมีมาให้นะครับ ในสองตัวระดับไฟนะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้เลยนะครับที่ปัดน้ำฝนตรงนี้ก็มีมาให้นะครับหน้าจอแสดงผลด้านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วนะครับหรือจะเป็นในสองตัวอ่าค่าน้ำมันนะครับก็มีมาให้นะครับฟังชันตรงนี้ก็มีมาให้เช่นเดียวกันค่อนข้างที่จะครบคันเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มปัดนะครับกระจกมองข้างนะครับล็อกกระจกนะครับปุ่มปลดล็อกกระจกนะครับหรือจะเป็นนะครับเลื่อนนะครับกระจก นะครับขึ้นลงนะครับสามารถปรับได้ทั้งสทั้งสี่บานของรถได้เลยนะครับสวยมากเลยนะครับเวลาจะปิดรถนะครับก็กดปุ่มนะครับได้เช่นเคยเลยนะครับลูกค้าโอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่นะครับสนใจคันนี้นะครลูกค้าอย่างที่ผมแจ้งนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับของนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยของตัวอีซูซูนะคะลูกค้าเป็นกระบะสี่ประตูยกสูงนะครับอีซูซูสีใหม่ด้วยเป็นสีเทาแลมโบนะครับถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะครับสามารถนะครับคอมเมนต์นะครับที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับหรือลูกค้าสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์0821090291 0821090291หรือแอดบ้านเขียวเข้ามาที่แอด 555B ชื่อแอดเขาจะชื่อว่าหนูนาลดส่วนถูกใจนะครับอย่างที่อมบอกนะครับออกหม่ป้ายแดงคันนี้ประมาณล้านสองตอนนี้ราคาเหลือประมาณเพียงแค่900,000กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้าไม่จำเป็นต้องวางดาวเป็นแสนนะครับวันนี้ออกรถเพียงแค่ชายแบงค์10แบงค์เดียวได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อนะครับมาที่ช่องทางที่ลูกค้าสะดวกได้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับอยากให้องมพารีวิวนะครับรถ คันไหนนะครับหรือเป็นรถรุ่นไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับอมจะพามไปรีวิวคันนั้นให้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะคะลูกค้า